เข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะ โดยข่าวแรกนะครับ อี ยู ขู่แบน Twitter นะครับ หากอีลอน มัสก์ไม่ยอมปรับเปลี่ยนนโยบายควบคุมเนื้อหาให้มีความเข้มงวดมากขึ้นเนาะ โดยอีลอน มัสก์นะครับก็ต้องเผชิญแรงกดดันระลอกใหม่จากฝั่งสหรัฐนะครับ โดยกลุ่มสหภาพยุโรปนะ หลังจากที่มีการประกาศนะครับ ที่จะต้องการให้นะครับในส่วนของ Twitter กลายเป็นแดนสวรรค์แห่งเสรีภาพของการแสดงความคิดเห็น ก็คือในส่วนของอีลอน มัสก์เนี่ยเขาต้องการที่จะให้ Twitter กลายเป็นพื้นที่ในการพูดคุยนะครับที่เป็นแบบอิสรภาพเลยทุกคนสามารถคุยกันได้นะครับ โดยอีลอน มัสก์เนี่ยเพื่อเขาที่จะทำแบบนี้ปุ๊บก็จะไปเข้าในส่วนของฝั่งสหรัฐนะครับ ที่เขาต้องการควบคุมเนื้อหาหรือว่าในส่วนของกระทรวงดิจิทัลของเขาที่ต้องการจะควบคุมเนื้อหาหรือว่าข่าวปลอมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ให้มันเข้มข้นมากขึ้นและอีลอน มัสก์ก็ยังไปนะครับ unblock นะครับหรือว่าไป ไปแก้ไขในส่วนของบัญชีของคนที่ถูกแบนอย่างเช่นของโดนัลด์ทรัมป์หรืออะไรก็แล้วแต่ให้กลับมาซึ่งอันนั้นเขาไม่เห็นด้วยนะครับที่จะทำแบบนั้นแล้วก็ไม่มีการควบคุมเนื้อหาที่มันเป็นเนื้อหาความรุนแรง เนื้อหาในส่วนของความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสม หรือว่าในส่วนของการคิดเห็นทางการเมืองอันน่าจะเป็นในส่วนอันนี้มากกว่าเนาะซึ่งที่มีการพูดคุยส่งฝั่งรัฐเขาต้องการที่จะควบคุมเรื่องนี้มากพอสมควรเนาะซึ่งก็ทำให้อีลอน มัสก์ก็ต้องเผชิญครับแรงกดดันจากฝั่งสหรัฐอีกรอบนึงเนาะซึ่งอาจจะเป็นการที่นะครับอีลอน มัสก์เนี่ยต้องเผชิญกับปัญหาที่หนักพอสมควรนะสำหรับครั้งนี้เพราะว่าการเล่นกับรัฐบาลมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยืดเยื้อแล้วก็น่ารำคาญพอสมควรนะเพราะว่าไม่ว่าจะขยับทำอะไรเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่เนาะซึ่งการเข้าซื้อกิจการ Twitter ก็ถือว่ายากแล้วก็ยังจะต้องถูก ทางฝั่งสหรัฐเนี่ยเข้ามาตรวจสอบการเข้าซื้อกิจการอีกรอบหนึ่งนะครับว่าทำถูกไหมว่าสมควรไหมว่าอะไรอะไรบลาบลาบลาอีกไหมเนาะก็ค่อนข้างที่จะซื้อมาแล้วก็ยังไม่จบอีกสักทีนะอืม ข่าวต่อมาก็เป็นในส่วนของ Binance ว่าจ้างบริษัททางการเงินนะครับที่เคยทำงานให้กับโดนัลด์ทรัมป์เพื่อตรวจสอบเงินสำรองในรูปแบบของ Proof of Reserve นะครับก็โดนัลด์ทรัมป์ก็เคยจ้างบริษัทนี้ให้มาตรวจสอบทรัพย์สินของเขาในส่วนของ ซี แซด ใน ซี อี โอ ของ Binance เขาก็จ้างบริษัทนี้เหมือนกันนะเพื่อที่จะให้มาตรวจสอบในส่วนของ Proof of Reserve ของเขาคือกองทุนสำรองนะครับเงินที่เขามีอยู่นะครับที่หลายๆคนเขาไม่อยากที่จะเปิดเผยแต่ส่วนของ Binance เขาพยายามทำให้มันโปร่งใสที่สุดว่าคริปโตมันโปร่งใสมันตรวจสอบได้มันสามารถที่จะ ทำให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาลงทุนกับเขาได้นะเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าเออมีเงินทุนอยู่เท่าไหร่นะครับมีในส่วนของเงินทุนสำรองไว้เท่าไหร่สามารถที่จะชดเชยหรือว่าจ่ายค่าเสียหายอะไรได้ไหมซึ่งสิ่งนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะสำหรับการทำแบบนี้นะซึ่งแม้มันจะเป็นการล่อตาล่อใจสำหรับของแฮกเกอร์ก็ตามแต่ผมคิดว่าตัวเลขที่เขาออกมาเนี่ยน่าจะไม่ใช่ตัวเลขในส่วนของที่ทั้งหมดที่เขามีหรอกนะอาจจะเป็นในส่วนของเฉพาะตัวเลขที่มันครอบคลุมกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่สมควรที่จะเอามาเปิดเผยนะส่วนตัวที่ไม่เปิดเผยคงจะเก็บไว้และการเก็บในส่วนของ มูลค่าสำรองหรือเงินทุนสำรองเนี่ยอาจจะไม่ได้เก็บไว้ในรูปแบบเดียวนะอาจจะเป็นเก็บในรูปแบบสินทรัพย์ดิจิตอลทองคำ เงินดอลลาร์หรืออื่นๆอีกมากมายนะอันนี้อาจจะเป็นในหลายรูปแบบซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นเหรียญอย่างเดียวที่แบบเป็นเหรียญดิจิตอลเก็บไว้ในกระดานนั้นอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเนาะก็การทำแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ดีนะที่เขาเอาบริษัทที่เป็นในส่วนของบริษัทอื่นนะที่มันเป็นบริษัทข้างนอกนะมาตรวจสอบนี้ก็ถือว่าสร้างความไว้ใจให้กับนักลงทุนได้มากพอสมควรนะครับ ข่าวต่อมาครับก็เป็นในส่วนของ Luna Classic เนาะข้อเสนอของ Luna Classic เพื่อจัดสรร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Luna Classic Burn ให้กับในส่วนของ Community Pool ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายอย่างหนักคือการต่อต้านเนาะโดยนะครับข้อเสนอใหม่ในการจัดสรร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไอตัวการเผาของ Luna ทั้งหมดเลยนะที่ในส่วนของมีการเสนอขึ้นมาจากคุณเร็กนะครับ Terra Rebel เนาะหรือที่รู้จักกันในส่วนของเร็กนะได้นำความสนใจมาสู่ชุมชนอีกครั้งนะเพื่อจัดสรร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโทเค็นการเผาทั้งหมดของชุมชนเนี่ยมาเพื่อใช้ในการพัฒนาเนาะก็คือว่าต้องการนะครับคือสมมุติว่าคุณเผาได้ทั้งหมดเนี่ยคุณเก็บภาษีมาเพื่อที่จะเอาไปเผาเนี่ยทั้งหมดมันจะไม่ได้เผาทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เผาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเอามาให้นักพัฒนาเนี่ยเอามาใช้ในการ พัฒนาต่อไปนะเพื่อที่จะได้มีเงินทุนเนาะเพราะว่าเขาไม่มีเงินทุนเขาเป็นนักพัฒนาอิสระเขาไม่ได้แบบว่าเออมีเงินมาจากไหนก็คือเก็บจากตรงนี้แหละนะครับเอามาในส่วนของ ใช้การพัฒนาการทำโปรเจกต์ต่างๆหรือว่าในส่วนของการเขียนโค้ดนั้นนี่นู่นต่างๆเนาะมันต้องมีค่าใช้จ่ายเองนะโดยนะครับในส่วนของคุณเครซี่นะครับที่เขาเป็นผู้มีอิทธิพลในส่วนของจูนเทอร่าเนาะแล้วก็ในส่วนของคุณเล็กเขาก็มีความเห็นแบบเดียวกันนะครับผมก็เข้าใจนะว่าในส่วนของหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่พอใจซึ่งผมก็เข้าใจนะพวกผมเองก็รู้สึกไม่พอใจเหมือนกันที่จะทำแบบนั้นเพราะหนึ่งมันจะทำให้ในส่วนของการเผามันล่าช้าเพราะมันจะต้องเผาประมาณหกล้านล้านถูกไหมครับ อ่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราเผาได้ร้อยล้านเนี่ยจริงๆแล้วควรเผาได้ร้อยล้านแต่ว่ามันจะต้องถูกเก็บไว้เอามาใช้พัฒนาห้าสิบล้านในส่วนที่ห้าสิบล้านเผาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเอ่อมันจะช้าลงไปอีกนะถูกไหมอ่าแต่ก็เข้าใจครับว่านักพัฒนาที่เขาเข้ามาพัฒนาในส่วนของ Terra Luna Classic เนี่ย เขามาจากข้างนอกครับเขาอาสาสมัครเข้ามาและเขาก็ไม่ได้มีเงินทุนเงินต่างคือเขามีแค่ความสามารถมีส่วนของความรู้ในการทำบล็อกเชนมีส่วนของความรู้ในการทำ DApp หรือว่าโปรเจกต์ต่างๆเนาะเขาไม่ได้แบบว่าเป็นในส่วนของวาฬหรือว่าไม่ได้เป็นในส่วนของสถาบันการเงินซึ่งเขาไม่มีเงินแบบนั้นก็ต้องใช้เงินในส่วนนี้แหละในการมาพัฒนาอันนี้ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะนะครับโดยก็มีผู้ใช้หลายคนก็กลัวว่าถ้าเกิดมีการทำนี้เขาจะเอา Luna ของเขานี่ออกไปจากในส่วนของ Terra เนาะออกไปไว้ในกระดานอื่นนะไอตัวที่มันเป็น Terra Wallet นะออกไปจากกระดานอื่นซึ่งเขาจะไม่ฝากไว้ตรงนี้แล้วอะไรประมาณนั้นนะ โดยนะครับก็มีบางคนเขาบอกว่าเข้าใจนะเพราะว่าคนที่เขามาเนี่ยเขาเป็นในส่วนของนักพัฒนาอิสระเขาก็ไม่ได้มีเงินอะไรซึ่งเราก็ต้องยอมตรงนั้นเพราะว่าเราไม่ได้มีความสามารถตรงนั้นถูกไหมเราไม่ได้มีความสามารถในการเขียนโค้ดหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องยอมให้ตรงนั้นไปเพราะว่าเขาเป็นคนที่พัฒนาคือจะให้เขามาทำให้เราฟรีๆแล้วทำให้โปรเจกต์มันไปแล้วมันไปได้แล้วเราก็รวยแหละแต่เขาคือเสียคือเวลาไปเสีย ต้นทุนแรงงานไปเนี่ยเขาไม่ได้อะไรเลยก็ต้องให้ตรงนี้เขาถึงแม้จะให้เงินเดือนไม่มากให้ตรงนี้เขาเอาเหรียญตรงนี้ไปทำกำไรแล้วก็เอามาเอาเงินนั้นที่ได้จากการตรงนั้นแหละเอามาพัฒนาโปรเจกต์แบบนี้ก็มันก็เป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายเป็นประโยชน์กับชุมชนด้วยที่ถ้าเกิดมีเงินทุนเข้ามาก็จะทำให้โปรเจกต์มันเดินหน้าได้เร็วขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้ Terra Rebel เนี่ยเขาก็ได้หยุดในส่วนของการพัฒนา Luna Classic ไปอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่ามันไม่มีเงินแต่พอ ไอ บี ซี มาปุ๊บมันมีเงินเขาก็เลยย้อนกลับมาช่วยทำอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาปัญหาหนึ่งเพราะว่ามันไม่ใช่เหรียญของโดคอนอีกแล้วนะครับมันเป็นเหรียญของชุมชนนะเพราะมันเงินมันจะมาจากไหนล่ะมันก็มาจาก community pool มาจากชุมชนนี้แหละนะครับก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วยซึ่งผมก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะก็เลยนำเสนอข่าวนี้ให้ฟังดีกว่าครับเพราะว่าการคิดในสองมุมในมุมเขากับมุมเรามันก็ค่อนข้างที่จะ น่าเห็นใจทั้งสองฝ่ายเนาะฝ่ายหนึ่งเขาก็อยากที่จะเอาให้เผาให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้มูลไอ้ส่วนของนักพัฒนาก็อยากจะบอกโอ้ขอเถอะนะขอเงินหน่อยวันนี้มีเงินจะมาใช้จ่ายแล้วอะไรเงี้ยผมไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีที่แบบจู่ๆเสกเงินขึ้นมาได้ประมาณนั้นนะอ่ะและในส่วนของนะครับการที่ Luna Classic เนี่ย จะถูก repeg นะหรือว่า Luna Classic เนี่ยจะไปถึงหนึ่งบาทหนึ่งดอลเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่ามันไปได้แน่นอนครับถ้าเกิดมันเกิดการ repeg และการ repeg เนี่ยพอมันมีข่าวมาปุ๊บในส่วนของทางทางเกาหลีเนี่ยเขาก็ได้เรียกนะครับ รื้อคดีขึ้นมาอีกทีนึงนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นโดควอนหรือ สมาชิกชุมชนหรือในส่วนของคุณชินอะไรก็แล้วแต่ให้กลับมาในส่วนของ เอ่อ ฟังคดีอีกรอบหนึ่งนะก็ในส่วนของวันที่เดือนตุลานี่แหละเออเดือนธันวานี่นะครับก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าก็จะเริ่มมีโปรเจกต์ต่างๆในส่วนของคุณแซมแบ็กแมนฟิลก็ออกมาพูดในส่วนของนิวยอร์กไทม์ถูกไหมครับในส่วนของชิบะก็จะมีการประชุม ไอ บี ซี ก็จะเกิดในช่วงวันที่ห้า Non Farm Payroll หรือการ ซี พี ไอ หรืออะไรก็แล้วแต่ในส่วนของ Ethereum หรือแม้กระทั่งคดีของดูคอนในเกาหลีก็จะจุกกระจุกกันไว้ณวันนั้นซึ่งผมรู้สึกเลยว่าโอ้มันจะกระจุกไว้ทำไมกระจายกันไปกลางเดือนก็ได้สิ้นเดือนก็ได้แล้วมันทำไมต้องมาแค่วันนั้นด้วยผมเชื่อว่ามันต้องมีอะไรแน่นอนเพราะหลายๆคนเขาก็พยายามจะเก็งกำไรว่า ไอ บี ซี นี่แหละคือตัวที่จะเป็นกุญแจกุญแจหนึ่งที่ไขเปิดประตูทำให้ Luna Classic เนี่ยขยับขึ้นไปอย่างรุนแรงอีกครั้งหนึ่งอาจจะไม่ได้มูลแบบพุ่งปี๊ดตลาดกระทิงแต่ว่าก็ทำให้ราคาขยับขึ้นไปได้มากพอสมควรอาจจะประมาณนั้นก็เลยจะมีการรอดูว่าก่อนวันที่ห้าจะราคามันจะขยับไปประมาณไหนซึ่งมันผิดปกติเพราะว่าปกติแล้วปลายเดือนหรือต้นเดือนราคามันต้องพุ่งแต่เนี่ยมันไม่พุ่งอาจจะสลับกันแบบว่าปลายเดือนไม่พุ่งแต่ไปพุ่งกลางเดือนก็ได้อะไรประมาณนั้นเพราะมันรอค่าในส่วนของ ไอ บี ซี อยู่ผมก็เลยบอกว่า ไอ บี ซี เนี่ยถ้าเกิดย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมทำนะก่อนหน้านั้นแรกๆเลย ไอ บี ซี คือตัวหนึ่งนะครับที่จะเป็นกุญแจสำคัญเพราะว่าการ repeg เนี่ยมันจะต้องผ่าน ไอ บี ซี ซะก่อน ไอ บี ซี คือตัวเชื่อมสะพานที่จะทำให้ chain ทุก chain หรือว่าในส่วนของโปรเจกต์ทุกโปรเจกต์ของ Cosmos ที่มันมีอยู่ที่ถูกโอนย้ายไปเนี่ยทั้ง หกสิบกว่าโครงการเนี่ยเข้าถึงกันได้เชื่อมต่อถึงกันได้ทำงานร่วมกันสื่อสารร่วมกันได้เพราะฉะนั้นเงินมันก็จะไหลเข้าตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นจะมีการ repeg หรือว่า Luna จะไปได้ก็ต้องเปิดใช้ ไอ บี ซี ซะก่อนนะซึ่งมันก็เป็น keyword สำคัญเลยนะอืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเปิด ไอ บี ซี ได้นะครับก็ต้องรอดูหลังลุ้นหลังจากนี้ว่าจะมีข่าวอะไรออกมากลบอีกเพราะตอนนี้ก็มีข่าวของ Daniel Shin ออกมากลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเขาก็พยายามขัดขาทำให้ Luna มันขยับไปเพราะเขารู้อยู่แล้วว่า เนี่ยแหละมันจะเป็นกุญแจสำคัญซึ่งวาฬหรือว่าคนที่เขาเพ่งเล็งอยู่เขาก็มองตรงนี้อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้คลิปชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงการบอกกล่าวข่าวสารในโลกของคริปโตแต่เพียงเท่านั้นสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย Repeg ustc การเผา Luna Classic ที่ใหญ่ที่สุด